สวัสดีครับ สวัสดีครับหมอครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับผมและนายแพทย์ธรรมธิวัฒน์ นรารัตน์บัญชัยอีกเช่นเคยครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากๆ และหลายๆคนเนี่ยหลังจากที่เปิดใจใช้แล้วประทับใจมากๆสำหรับตัวนี้ครับ
ครับ
ตัวของ P and Paula Beige Sunscreen Cream SPF ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก หรือผลิตภัณฑ์นะครับในการป้องกันแสงแดดผิวหน้า ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยใช้แล้วประทับใจเพราะว่า หนึ่ง ถ้าเกิดพูดในเรื่องของผลผลจากการทาแล้วครับคุณหมอหนึ่ง
ครับ
ผิวมันไม่วอก
ครับ
ผิวมันไม่ลอย ที่สำคัญมันสามารถปรับเข้าได้กับทุกสภาพสีผิวเลยนะครับ
ครับ
คนที่มีปัญหาผิวคล้ำก็หน้าไม่เขียว หน้าไม่ลอย หน้าไม่เทา ส่วนคนที่มีปัญหาคนคนคนที่มีผิวขาวมากๆเนี่ยก็รู้สึกว่าทาแล้วเรียบเนียนแล้วก็ไม่มีเกิดการจุดด่างดำนะครับ
ครับ ครับ
รวมถึงคนที่มีปัญหาฝ้าปัญหากระก็รู้สึกว่ามันสามารถช่วยในการทำให้เราเนี่ยไม่เน้นความชัดในการเกิดปัญหาฝ้าและปัญหากระต่างๆได้
ก่อนอื่นต้องรู้ว่าที่เราเนี่ยใช้ยากันแดดเพราะว่าอันที่หนึ่งมันก็มีหลายหลายอย่างบางคนก็ไม่อยากให้ผิวดำใช่ไหม
ครับ ครับ อื ม
เพราะว่าการที่เราถูกแดดบ่อยๆเนี่ยนะไอแสงอุลตราไวโอเลตซึ่งมันมีทั้ง ยู วี บี กับยูวี
ครับ
เอนะเวลาถูกแสงปั๊บมันก็ทำให้เกิดผิวแดงผิวไหม้เกรียมได้ก็แล้วแต่ปริมาณแล้วก็เวลาขณะเดียวกันเนี่ยไอแสงอุลตราไวโอเลตเนี่ยมันก็เวลาส่องไปที่ผิวหนังเนี่ยมันก็จะ
ครับ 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 ครับ
penetrate ก็คือมันก็จะแทรกซึมเข้าไปในชั้น
อืม
ผิวหนังส่วนต้นนะเอ้ยไม่ใช่ผิวหนังแท้
ครับ ครับ ตัว dermis อ่า
ส่วนต้นนะแล้วก็ส่วนกลางแล้วก็ส่วนปลายซึ่งวิธีการการแทรกซึมเนี่ยมันก็แล้วแต่
ครับ
แล้วแต่รังสีนะ ยูวี
อืม
บี กับ ยู วี เอ เนี่ยถ้า
ครับ
ยู วี บี เนี่ยมันก็จะอยู่บริเวณผิวหนังแท้ส่วนต้นๆแต่ถ้าเป็น
ครับ
ยู วี เอ เนี่ยมันก็จะอยู่ที่
มันจะลงลึกแล้วครับอื
ลงลึกไปหน่อยหนึ่งซึ่งพวกนี้มันก็จะมีผลต่อการทำลายของ
ม
elastic fiber ทำลายคอลลาเจน
ครับ อืม
ซึ่งถ้าคนที่ถูกแสงแดดนานๆเนี่ยโดยที่ไม่มีการปกป้องพวกนี้เนี่ยแบบที่บอกนะ
ครับ
มันก็ทำให้ผิวเนี่ยขาดความยืดหยุ่นใช่ไหม
อื ม
ผิวนี่ก็คือก็เกิด elasticity เสียไปนะสปริงเสียไปเพราะฉะนั้น
ครับ ก็ริ้วรอยสิใช่ไหมโอ้โฮ
เราก็จะเกิดริ้วรอย เกิดขึ้นนะริ้วรอยเหี่ยวย่นอย่างเช่นที่บริเวณใบหน้าเนี่ยก็คือตีนกานะ
ครับ <chuckles> ครับ
นอกจากนั้นก็เป็นที่อื่นด้วยเช่นหน้าผากเช่นตีนกาหรือว่าตามคอเป็นได้หมดเลยถ้าเรา
ครับ เป็นได้หมดเลย อื ม
เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีก็คือเราต้องใช้ครีมกันแดดในการปกป้องรังสียู
ครับ
วี ต่างๆขณะเดียวกันเนี่ยการใช้ครีมกันแดดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ป้องกันในชั้น
ครับ
dermis ด้วย
ครับ
นะในชั้น epidermis เนี่ยมันก็
อืม
คือผิวหนังกำพร้าก็มีความสำคัญ
อา ครับ
การที่แสงแดดเนี่ยมันไป irritate ไปทำลายผิวหนัง ส่วนส่วน Epidermis หรือหนังกำพร้าบางทีเนี่ยมันก็ทำก่อให้เกิดการเสื่อม
ครับ อื
นะ มันมีการทำลายเซลล์ทำให้เกิดการเสื่อม
ม
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นเลยว่าคนที่ไม่ได้ปกป้องปกป้องแสงแดดเนี่ย
ครับ
ทิ้งไว้นานๆก็จะเกิดเม็ดเล็กๆนะที่เขาเรียกว่ากระเนื้อพวก
ที่มันเกิดตามผิวหนังของเรา
ทั้งผิวหนังด้วยนะ
เออบางทีเป็นคนเป็นคอ เดินหน้า
บริเวณคอที่บริเวณหน้าเป็นกระเนื้อเล็กๆอันนี้มันอันนี้มันก็คือเป็นอิทธิพลจากแสงแดดเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะฮะขณะเดียวกันก็เป็นที่คอด้วยที่แขนด้วยนะแขนก็อาจจะ
ครับ
เกิดรอยเหี่ยวย่นอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็น
อื ม
disease ของ sunlight
ครับ
นะแล้วก็เป็น disease ของ aging ด้วยคือเราถูกแสงแดดนานร่วมกับอายุที่มากขึ้นโอกาสที่เราจะเจอพวกนี้ก็มากขึ้นเพราะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์กันแดดนี่ก็เลยเป็นที่นิยมมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพวก
ครับ ครับ ครับ
คนเอเชียนะคนเอเชียเราเนี่ยเฉพาะแถว
ครับ ค่อนข้าง concern ในเรื่องของสีผิวเนาะ
ประเทศเราเนี่ยประเทศกลางแถบร้อนเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ผิวคล้ำเพราะจุดประสงค์ของการใช้ยากันแดดเนี่ยก็คือจุดประสงค์อันนี้ขณะเดียวกันเราก็อยากจะสวยนะ
ครับ ใช่ อืม ครับ อืม
เราจะอยากจะผิวพรรณดีนะอันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมพวกครีมกันแดดเนี่ยถึงใช้ได้ดีขณะเดียวกัน
ครับ ครับ
เอ่อไม่ใช่แต่เฉพาะเอเชียเท่านั้นนะพวกยุโรปเนี่ยนะเขาก็ใช้กันแดดด้วยแต่จุดประสงค์เนี่ยเขาก็อาจจะเป็นคนละอย่าง
ครับ ครับ แตกต่างกันเนาะ
จุดประสงค์เขาก็คือว่าป้องกันอาจจะไม่อยากให้เกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นนะฮะ
อา
แต่คือคนกลุ่มนี้เนี่ยบางทีอาจจะชอบแดดเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็มีความเชื่อมั่นว่า
ครับ ความนิยมของเขาครับ
แสงแดดนี้ทำให้เขามีการผลิตวิตามินดีนะเพราะว่าประเทศทางยุโรปเนี่ยยิ่งเฉพาะในแถบแถบใกล้ๆศูนย์เส้น
อา ครับ
Arctic Circle หรืออะไรเนี่ย
ครับที่ไม่ค่อยจะมีแดดใช่ไหมครับอืม
ที่ไม่ค่อยมีแดดเนี่ยพวกนี้เขาต้อง supplement ด้วยวิตามินดี
ครับ
ซึ่งแสงแดดเนี่ยมันเป็นตัว ส่องมาที่ผิวหนังแล้วก็สร้างวิตามินดีเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ย
ครับ อืมก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย
เขาก็มีข้อดีข้อเสียแต่แต่คนไทยเราเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบถูกแดดเพราะฉะนั้นยากันแดดก็เลยเป็นที่นิยมนะครับ
ครับ ครับ อืม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามเท่านั้นแล้ว แต่มันคือเรื่องของสุขภาพระยะยาวนะครับ
ครับ ครับ
เป็นเรื่องของภาพลักษณ์นะครับ เป็นเรื่องของ Aging หรือริ้วรอยต่าง ๆ ที่จะตามมา ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูนะครับ
ครับ
คนเนี่ยที่มีความใส่ใจกับการที่ทากันแดดเป็นประจำเนี่ย กับคน เทียบกับคนที่ไม่ค่อยใส่ใจในการทาครีมกันแดดคุณหมอ
อืม
ผมเนี่ยเห็นหลาย ๆ ครั้งเลยที่คนอายุเท่ากันเนี่ยคนที่ทากันแดดกับคนที่ไม่ทากันแดดเนี่ยแตกต่างกันมากนะครับคนที่ทากันแดดสังเกตได้เลยว่าจะมีผิวที่ถึงแม้ว่าจะมีริ้วรอยบ้างตามวัยแต่มันไม่รุนแรงหรือว่ามันไม่ไปเกินกว่า
อืม อืม ครับ อืม
เกินกว่าที่ควรจะเป็น
ครับ
ผิวก็จะดูแลดูมีความกระจ่างใสมากกว่าผิวก็จะดูมีความสุขภาพดีมากกว่ารวมถึงผิวก็จะดูไม่แก่จนเกินวัย
ครับ ครับ ครับ
แต่คนที่ไม่ใส่ใจในเรื่องของการทาครีมกันแดดเลยแถมยังใช้ชีวิตในการที่แบบเผชิญแสงแดดตลอดเวลาเนี่ย
ครับ ครับ อืม
หนึ่ง คือจะมีความกร้านนะครับของผิว สองคือผิวจะมีริ้วรอยมากกว่าปกติ
ครับ ครับ
และ สาม คือที่สำคัญคือผิวจะมีความดำ แล้วก็มีแลดูไม่มีน้ำมีนวล
ครับ
ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะมีสุขภาพที่ดี สุขภาพผิวที่ดี และดูสมวัยไม่แก่จนเกินไปเนี่ย การใช้ครีมกันแดดก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถผิวที่ดีขึ้นครับ
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคน ฝรั่งหรือหรือยุโรปเนี่ย
ครับ
การที่เขาใช้ครีมกันแดดเนี่ยมันป้องกันมะเร็งผิวหนัง
อ๋อ อันนั้นสำคัญมากใช่ไหมครับเพราะว่า
นะสำคัญมากเลยครับคือ
type skin ของเขา
คือคนไทยเนี่ยพวกพวกพวกเราเนี่ย
ครับ
การเกิดมะเร็งผิวหนังอาจจะเกิดน้อยกว่า
ครับ
แต่ฝรั่งเนี่ยเขาจะเกิดพวกมะเร็งผิวหนังง่ายเขาจะเกิดผื่นผิวหนังนำมาก่อนที่เขาเรียกว่าเป็น
อืม
pre-cancerous ก็คือพวก actinic keratosis
ครับ ครับ เพราะว่าต้องบอกว่า type ของผิวของคนเราบนโลกใบนี้ก็จะมีแตกต่างกัน type ของเอเชียเนี่ยก็จะมีความป้องกันในการที่จะเกิดมะเร็งผิวหนังมากกว่าแต่ type ของคนยุโรปที่มีผิวที่ขาวมากๆเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งผิวหนังมากกว่า
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
การใช้ครีมกันแดดเนี่ยก็จะแตกต่างจุดประสงค์กันไป แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนไทยของเราเนี่ยการใช้ครีมกันแดดหนึ่งคือไม่แก่ก่อนวัย
ครับ ครับ
สองไม่ดำนะครับและสามคือช่วยป้องกันการเกิดฝ้าด้วยและถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาฝ้าอยู่แล้วก็เป็นการช่วยป้องกันไม่ให้มันลุกลามมากกว่าเดิมและเผลอๆเนี่ยยังสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถมีฝ้าที่ดีขึ้นแล้วก็จางลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปิดใจในการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับกันแดดตัวของ
ครับ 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 ครับ
P.Paula เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่สามารถเปิดใจได้แล้วก็แนะนำว่าปลอดภัยด้วยเพราะว่าได้รับรางวัลการันตี
ครับ
และที่สำคัญครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ภายใต้นะครับการดูแลของคลินิกด้วย แล้วก็มีคุณหมอเนี่ยคอยดูแลอยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรก็สามารถ add ไลน์ด้านล่างได้เลย หรือว่าใครอยากจะคุยกับคุณหมอโดยตรงก็สามารถ add ไลน์โดยตรงที่ของคุณหมอได้ด้านล่างเช่นเดียวกันครับผมวันนี้คุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ก็อยากจะขอแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างดีแล้วก็เราได้รับรางวัลเหรียญทองนะผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งเอเชียนะครับ
นี่เลย ใช่ นี่เลยครับผม ครับ ซึ่ง
ก็ซึ่งได้รับในวันนี้นะครับ
ใช่
สดๆร้อนๆเลยนะครับวันที่ยี่สิบหก
ล่าสุดเลยนะนี่
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถเปิดใจได้แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ P.Paula เนี่ยปลอดภัยแล้วก็ไร้กังวลอย่างแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณหมอมากครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ